เอาวะสวัสดีครับทุกคนฮะมาลุยกันต่อครับผม กับมนุษย์ในชุดมนุษย์ต่างดาวแล้วก็เราได้พรรคพวกเพิ่มมาอีกสองคนนะครับผม อือได้เจเจไม้เท้าอ้าวเจไม้เท้าเขาเอาเข้าไปไหนอะในนี้เหรออุ้ย warp เจไม้เท้าพา warp ว่ะ อู้แล้ว part ที่เราก็ได้ช่วยพี่ชายออกมาได้นะฮะพี่ชายสุดหล่อของเรา จากการถูกจับตัวไปชั่วคราวอ้าวเฮ้ยโอ้โห พอพูดถึงปั๊บมันก็โผล่มาเลยเฮ้ยเอาว่ะ เอาเจ๊เจ๊เขาให้กล่องไปแล้วแล้วเอาเราทำไงอะ ฮะ เราต้องทำไงครับ จิ้มเหรอจิ้ม ฮึบอ๋อกันนี่ไงอ๋อกัน อู้แล้วก็ฮึบจิ้ม ปึ๊บอุ้ยอ๋อกัน ฮึบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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  เอามานี่ย้ายมานี่เฉยครับยังไงครับนี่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 เหรอโอเค ย้ายมาปั๊บเอาแล้วก็ฮึบ จิ้มมานี่ อุ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันมันจะ มันจะพุ่งเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจึ๊บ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 โอเค มานี่ครับกันไม่ให้แสงมาส่องเราหรือเปล่า อันนี้ยังยังไม่รู้นะเล่นไปก่อน <laughs> มานี่แล้วปั๊บยังไงครับ ฮึบแล้วก็เสียบปั้ง แล้วอึ๊บเดี๋ยวมีอะไรป่ะอ๋อนี่ไงเปี้ยงอึ๊บโอโอเค ชึบอุ้ยแล้วก็เสียบซ้ำอ่ะมีการซ้ำ มาดีมามาดีมายังไงครับยังไงครับ มันหันมองซ้ายมองขวาว่าหาไม่เจอ อ่าหาไม่เจอแน่นอนครับเพราะว่าเรากันให้อยู่ไงมานี่ปั๊บเฮ้ยโอเคมานี่ปุ๊บแล้วก็เสียบปั๊บแล้วก็ปึ้งไปนี่มาพุ่งมาดิพุ่งมาดิครับมาดิหันซ้ายหันขวา ไม่เจอใครเฮ้ยเดี๋ยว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 ฮึบชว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 บมาครับมาทางขวามือ ใช่ไหมปั๊บแล้วเราก็รีบมานี่ฮึบเออแล้วก็ชวบพุ่งมาดิต่อยไม่ดีแน่จริงต่อยมามันหันอีกรอบแล้วว่ะ ยังไงครับ มันจะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยชุบฮึบโอเคหันหันฮึบอู้หูอู้หูยังทันอีกเหรอเดี๋ยวเอาทันเหรอวะ เอามาปุ๊บ ยังไงวะมันก็ไม่ชนอ่ะ ยังไงเนี่ยเฮ้ยพี่พี่ชายครับเมื่อไหร่พี่จะชนสักทีครับฮึบโอเคโอเคครับมานี่ปั๊บ ฮึบแล้วก็เสียบปากแล้วก็ปุ๊บ ทีนี้แหละมันต้องต่อยแน่นอนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไงวะเนี่ย หรือว่าต้องให้มันเห็นก่อนวะ อึ๊บอาเห็นดิอาเห็น อ่ามันเห็นย่างเห็นแล้วเห็นเห็นไม่เห็นวะ อ๋อเฮ้ยเห็นแล้วใช่ไหมฮึบแล้วก็ต่อย ใช่ปะวะ เห็นแล้วก็ต่อยเออนี่โอเค ต้องให้มันเห็นก่อนวะ แล้วแล้วมันถึงจะต่อยเราโอเค มาครับ หันซ้ายหันขวาอีกรอบนึงมาดิมายังไงส่องอีกอ้าวไม่เห็นเหรอวะ โอเคเปิดเปิดก่อนเปิดอ่าเปิดแล้วมานี่ปั๊บ แล้วเราก็มานี่ปุ๊บเออคือนี่แหละต้องให้มันแดงก่อนครับ เอ้า ยังไงวะ มันไม่เห็นเราอีกแล้วเหรอยังไงเนี่ยเฮ้ยมานี่ปั๊บ โอเคเปิดก็ได้มาเห็นยังเห็นเห็นเห็นแล้วเอาดีต่อยดิต่อยดิ มาคราวนี้ต่อยแน่นอน ผมเชื่อมั่นนี่แหละอื้อ เรียบร้อยเมื่อไหร่จะพังครับ ฮึบอุ้ยพังแล้วโอ้โหเอาว่ะ เอาว่า แล้วกล่องสีฟ้าก็ผุดขึ้นมาจากข้างล่าง อุ้ยอ้าวอยู่ๆก็โผล่มานี่ อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ ยังไงก่อนฟึบ ไปทางทางนี้ไม่มีอะไรว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาทำไมวะเนี่ยโอเค อยู่ๆเราก็วาร์ปมานี่ว่ะแล้วทั้งสองคนนั้นเป็นไงบ้างอะ เออแปลกจังเอ้าแล้วก็หลุมวาร์ปอีกแล้ว อู้โผล่ไปนู่นวาร์ปโอเค มานี่เจอเจอหลุมวาร์ปอีกแล้วครับรูหนอนว่ะ รูหนอนโอ้โหสุดยอดแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ฮะ คืออะไรครับอ๋อโอเครู้เรื่องปานี่ไปครับปึ๊บพุ่งไปนู่นอ้าวเฮ้ย what the fuck อ๋อ โอเคหรือปานี่ไปนู่นนะปึ๊บปึ๊บ อ้าวเฮ้ย อ๋อมันหมุนว่ะมันหมุน เดี๋ยวนะเราต้องโอเค รู้เรื่องครับ ก็คือเราต้องปานี่ไปนู่นฮะให้มันโดนฟันเฟืองปั๊บแล้วพออันนี้มาปั๊บ ฮึบวาบ ปั้งอึ๊บ แล้วเราไปได้ป่าวะเฮ้ยไปได้ฮึบอุ้ยโอ้โหรอดเอาว่ะถึงเฉยตกใจอยู่เหมือนกัน มาครับแล้วก็ อันนี้หยุดอุ้ยอุ้ยหมุนโคตรเร็วเลยปั๊บแล้วก็อ๋อโอเค ต้องกะจังหวะอีกแล้วว่ะเอาว่ะมามาครับผม เล็งนี่ก่อนแล้วก็ ต้องรอให้มันว่างก่อนฮึบ ฮึบ โอเคอ๋อโอเคอ๋อเหยียบล้อนี่เอง ฮึบไปแฟบเปี้ยงอึ๊บแล้วก็หยุด หรือเปล่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะนะ ฮึบแฟวปังแล้วก็หยุดไหมครับอือ โอเคถนนก็เปิดฮะอ่าสวยงามปั๊บเอาขึ้นมา เรียบร้อย มาถึงตรงนี้แล้ววาร์ปกระโดดข้ามเจอโอ้เจอ เจอรูหนอนอีกแล้วโอ้โหกระโดดเสียบรออะไรวาร์ปมาอีกแล้วครับนี่ผมมาที่ไหนก็ไม่รู้ปึ๊บ โอ้โห มาครับปาไปแฟบโผล่ไปนู่นนี่โอ้โหสวยงามสุดยอดเลยฮะกระโดดแวบมาครับผ่านฉลุย ข้างหน้าเจอโอเคเราต้องใช้นี่ปักแล้วแหละไม่งั้นเรากระโดดขึ้นไปไม่ได้ปึ๊บเฮ้ยย่อ ปึ๊บ วาร์ปอีกแล้วมานี่ปึ๊บ แล้วโอ้โห โอเคโดดลงไปฟ้าบ เอ้าพี่ชายโอเคครับเจอกันอีกแล้วเดี๋ยว มานี่ปึ๊บแล้วก็เปิดอ้าวเลื่อนไอ้นี่มาให้เขาเดินไป แวบ แล้วก็เหยียบแล้วเราก็เดินไปข้างหน้าโอ้โหเอาว่ะปั๊บ มาครับ แล้วพี่ชายเขาวาร์ปไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่าอุ้ยอันนี้ก็โผล่เอ้ยวาร์ป อึ๊บอ้าวกลับมาที่ป่าครับผมเอ้ยเดี๋ยว นี่ก่อนเลย ปิ้งโอเค เจอหลุมรูหนอนโอเคมานี่ปึ๊บ โอเค โอ้โหอะไรอะ เดี๋ยวเรากลับมา อุ้ยเหมือนกลับมาลูปเดิมเลยว่ะ เฮ้ยเหมือนกลับมาลูปเดิมเลยอะวับอื้อ ล็อกตรงนู้น แล้วตรงนี้ก็อ้าวเฮ้ย โอเคปั๊บล็อกตรงนู้นปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ทางนี้ฮะ แล้วก็มาทางนี้บ้าง ปึ๊บปาไปแฟบตึ้ง โอเครอดตัวได้ อ่าโอเคครับผ่านไป มาแล้วก็ถึงตาเราที่จะขึ้นไปข้างบน ป้าบนี่เชิบ เลงนี่ปั๊บแล้วก็กระโดดปั๊บปิ้วปั้ง โอเคโดดขึ้นไปฮึบฮึบเออเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนเออนั่นแหละสวยงาม และตรงนี้ก็ น่าจะหลุมวาร์ปเหมือนเดิมนั่นไงรูหนอนฮึบแมบ โผล่มาตรงนี้โหอะไรมาหน้าเดี๋ยว เดี๋ยว test ก่อนวับ อ๋อโอเคเข้าไปลงนี่ปุ๊บโผล่นู่นโอ้โห เอาว่ะ เหมือนจะมีอะไรใหม่แต่ฮะเอาอุ้ยเจ๊ ขอบคุณครับเจ๊มา ปึ๊บโอเค ข้างหน้าอุ้ยเฮ้ยเดินเข้าดิเอ้ยเลย อ๋อโอ้ รีบเดินเกินไปหน่อยครับผม มา ปึ๊บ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 เนี่ยโหสวยงามมาครับผม แล้วตรงนี้คืออะไรครับอุ้ยปึ๊บต้องต้องต้องปีนต้องปีนอ้าวชิบหายแล้วกูเออจะอาบจะอาบจะ แล้วฉันจะไปรู้ได้อย่างไรว่ามันจะมีเจ้านั่นฮึบนี่ไป นำไปก่อนเลยฮึบชึบเออชึบมานี่โอ้โหสวยงาม เออนั่นแหละมา ลุมวาร์ปอีกแล้วโอเค โผล่ไปนู่นฮึบโอ้ยโอ้โหดีนะเฮ้ยชึบอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดกระโดดชึบโอ้วับปื้อเฮ้ยรีบโดดเกิน โอเคเดี๋ยว มาครับผม พุ่งไปกระโดดมานี่ปาปากปุ๊บแล้วก็กระโดดชึบขึ้นไปปุ๊บแล้วก็รอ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 หนึ่งสองสามปั๊บลงมานี่ปุ๊บแล้วก็ปากปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปากปากกระโดดขึ้นไปเออเออชิบหายแล้วปากปากปากเออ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 จะ โอเคเอาใหม่ครับผมวาร์ปโผล่มานี่ปุ๊บปาปากปุ๊บโอเคกระโดดขึ้นชึบ กลับมาก่อนปั๊บกระโดดไปปุ๊บฮึบปาปากปั๊บปุ๊บแล้วก็กระโดดชึบโอเคกลับมา แล้วก็แล้วก็กระโดดฟ้าบมานี่ปุ๊บปาปากอีกรอบปุ๊บ ฮึบขึ้นไป แล้วก็ปาปากอีกรอบนึงปุ๊บอือมาสวยงามปั๊บฮึบโอเคสวย มานี่ปุ๊บโอ้เอาว่าสวยๆงาบ ปุ๊บโอ้โหเอาว่ามาฮึบ โอเคโอ้ยาวๆชึบโผล่มานี่เรียบร้อย แล้วก็เจออีกไหมปุ๊บเอาไม่เจอเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เจอนั่นไงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมารีบมารีบมารีบอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ชาย โอ้โหเล่นแบบนี้เหรอเออจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับมาแล้วเราก็โดดฮึบนี่โอ้โหไวเหมือนปีศาจ ไวเป็นลมกดดิ้ว เจอหนุ่มสีทอง ฮ่อ รูหนอนสีทอง เราไปเจอกับทรัพย์สมบัติหรือเปล่าฮึบกระโดดเข้าไปวาร์ปอ้าว เอาที่นี่ที่ไหนเนี่ยฮึบ โอ้โห มีลูกบาศก์สีทองอยู่ในเสาด้วยว่ะ เอาฮะอันนี้เสาสามศูนย์สี่ห้าศูนย์หนึ่งคืออะไรครับ เข้ามาเจอเจอป่าอีกแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ เอาเรากลายเป็น อันนี้มันอะไรคนละไทม์ไลน์หรือว่าไงวะ เอาเฮ้ยงงว่ะ นี่อย่าบอกนะว่าเล่นเล่นเรื่องย้อนเวลาเอ้ากลายเอ้า นั่นคือตัวเราเหรอ ยังไงอะ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครว่ะ อ้าวไม่ใช่เดี๋ยว อ๋อเรื่องราวในระหว่างไทม์ไลน์หรือเปล่าแล้วก็ทั้งสามคนก็มามามาจบเจอกัน สภาพต้นไม้ที่อ้าวไม่มีลูกบาศก์ประดับว่ะ ทำไมมันมันแห้งมันมันไม่มีอะไรประดับเลย เราเก็บมาตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ โอเคฮะให้ลูกบาศก์สีทองไปฮะ แล้วก็อู้ฟื้นฟูหรือเปล่า โหเหลืองอลามอุ้ย เอาว่ะ บีออกดอกออกผล เป็นสีทองกับมีชีวิตชีวา โอ้แล้วตัวเราก็นั่งพักว่ะ อ๋ออู้นั่งพักสองคนแล้วเจ๊ละเจ๊ เจ๊จะมานั่งด้วยกันไหมครับ แน่นอนฉันก็ต้องไปด้วยแต่ ดูดูเจ๊แกเอื่อยมากเลยนะ <laughs> เหมือนคนมีอายุเลยว่ะ เอาแล้วเอาเฮ้ยหายไปแล้ว เอ้ย มองเจ๊เผลอมองเจ๊แป๊บนึงเอาหายไปแล้วครับ หายไปไหนอะ เอาเราก็ขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่าบอกนะไปวาร์ปอยู่ข้างบน เอา เอาจบแล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ สรุปมันยังไงเนาะ คือ เรา เรารวบรวมกล่องมาเก็บ มาใส่ให้ต้นไม้แล้วก็เอ่อทำอะไรหลายๆอย่าง ชนะ ชนะเครื่องจักรเสร็จปุ๊บ เจ๊เอากล่องสีทอง โยนให้ต้นไม้ปุ๊บต้นไม้ผลิผลิออกออกผล แล้วทั้งสองคนก็เอ่อตัวเรากับ ตัวเราที่เริ่มเล่นตั้งแต่แรกเนาะก็พี่ชายที่คอยช่วยเรามาตลอดก็หายไป แล้วเจ๊เดินมา แล้วก็จบครับผมโอเค <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปเรื่องราวมันอ่ายังปฏิปต่อเรื่องราวไม่ได้นะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าจบกันไปแล้วนะครับทุกคนกับซีรีส์เอ่อ Out of Line นะฮะจบกันไปแบบงงๆนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันดูจนจบด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เกมหน้าครับผมบ๊ายบาย